สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยเครื่องมือเครื่องใช้ โดยครูอนงนาฏพรมสากัน ครูขวัญค่ะ เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องครัวคืออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการประกอบอาหารต่างๆ เช่น หม้อ หม้อหุงข้าว กระทะ ตะหลิว เตา กาต้มน้ำ จาน ชาม ช้อน ส้อม ถ้วย ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องปั่นต่างๆ เป็นต้น เครื่องนอน เช่น หมอนหนุน หมอนข้าง ผ้านวม ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน ที่นอน เครื่องเรือน คือสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านที่สามารถเคลื่อนย้ายได้เพื่อรองรับการใช้งานต่างๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของ โซฟา โคมไฟ นาฬิกา เป็นต้น เครื่องใช้ในการเพาะปลูก เสียม ใช้พรวนดิน พลั่ว ใช้ตักดิน กรรไกร ใช้ตัดหญ้า จอบ ใช้ขุดดิน เครื่องใช้ในการก่อสร้าง บุ้งกี๋ คีมตัดลวด แปรงทาสี พลั่ว การดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ หนึ่ง เก็บให้ถูกวิธี สอง ทำความสะอาดก่อนเก็บ คำคล้องจองพรวนดิน เรามาพูดคำคล้องจองพร้อมกันนะคะเด็กๆ พรวนดินพรวนดินให้ดี นี่แน่ฉันมีเมล็ดดอกไม้ ขุดหลุมแล้วเกลี่ยดินปิด รดน้ำนิดนิดแล้วคอยดูไป ฝนตกแล้วแดดก็ออก ไม่ช้าเห็นดอกบานวิไล สวยจริงสวยจริง ดอกไม้ของฉัน รดน้ำทุกวันชมแล้วชื่นใจ ขอขอบคุณภาพจากห้องสื่อปฐมวัย ขอบคุณภาพจาก Google Search และขอขอบคุณรูปภาพจากเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ